สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Auto Spicy TV รถเด็ดเช่นเคยนะคะ ซึ่งรายการของเราก็ยังคงนำเรื่องราวของรถที่จัดว่าดี จัดว่าเด่น จัดว่าเด็ดทุกความเปรี้ยวเผ็ดในโลกยนตกรรมค่ะ ความจัดจ้านความชัดเจน ด้านวงการมอเตอร์สปอร์ต ถ้าคุณดูแล้วไลค์ดูแล้วว้าว อย่าลืมส่ง mini heart มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อาครับเป๋ไปเป๋มาเลยครับอา
เฮ้ยไฮบูทไฮบูทไฮบูท
เฮ้ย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 
นิดเดียว
โอ้โหนี่สิงกันมาแล้วครับสิงกันมาสิงกัน
ติดตามชมการแข่งขัน อีซูซุ วันเมคเรซ ทาง นิว 18 ครับ
เรียบร้อยครับพี่โมครับไฟแดงดับแล้วครับกับรุ่นนี้ครับพี่โม
ในรุ่นของ F1 N F3 F3S นะฮะไว้ครับนะฮะรักรถจึงไว้ใจ
ไว้ใจ โอ้โหออกมาแล้วครับมาเป็นฝูงเลยครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูครับว่ายังไงครับอันดับ1นะฮะยังเป็นเจ้าเก้วอันดับ2เจษดาอันดับ3พิทักษ์อันดับ4
ทองพัฒนา
ไล่เรียงกันมาครับเดี๋ยวรอดูครับ
เอาละครับมาดูข้างหลังดีกว่าเปเปอร์ครับเปเปอร์กับทองพัฒนา
เอาแล้วครับทองพัฒนาครับจะโดนเปปเปอร์แล้วเปปเปอร์ขึ้นแล้วเปปเปอร์มาไหนครับแล้วเปปเปอร์ไปแล้ว
เอาได้มาแล้วครับ ได้มาหนึ่งอันดับฮะ
เจ้าแตงโดนแซงครับ นะเปปเปอร์ขึ้นมาครับนี่ฮะ400ครับเจ้าแตงตกลงไปครับทองพัฒนา
มาดูหัวกันบ้างนะหัวแก้วกับเจษดา
นี่ฮะมาเป็นกลุ่มเลยครับ 23ใครครับ
เอา TNK ฟูดครับเจ้านิกกับ
เจ้านิกครับเจ้าปอครับเอ้าเฮ้ย
ปอ นิกปอ
นิกเกิดอะไรครับยกมือขึ้นครับแหมมีแบบ ยกมือนิดหน่อยครับขออนุญาตฮะนิกบอกขอไปก่อนนะ ปอเปิดตามมาครับ
<laughs>
นิกนะฮะ TNK คูดครับคุณพ่อไก่เชียร์อยู่นะจ๊ะ
แล้วก็ตามมาข้างหลังพีรศักดิ์ชัยกุลงามดีแล้วก็น้องต้นข้าวครับริโอ
โอ้โหไล่เรียงกันมาครับดู
ต้นข้าวกับพีรศักดิ์ครับเอา คนละรุ่นครับคนละรุ่นแต่ต้น
แต่เขาทีมเดียวกันน่ะสิงเอลเหมือนกันน่ะ เอาแล้วครับต่อเขาเปิดให้ครับไปแล้วครับเปิดให้เปิดให้เปิดให้ครับไปครับต้นข้าวไปลูกไปไล่หวดคันหน้านะ
เปิดนะเปิดครับ
เอาแล้วครับอาแลมต้องหนีครับเปปเปอร์กดดันอาแลมครับดูครับอาแลมไปแล้วครับ อาแลมครับยังไงครับ เปปเปอร์ครับหมายเลข400ชิดเข้ามาครับพิทักษ์อยู่สุขหนีครับพิทักษ์อยู่สุขหนีครับเปปเปอร์ตามครับ เอาละมีไฮไลท์อีกแล้ว
คือการเบรกของ M อันนี้เอาจุดเดิมนี่นะ
ที่เดิมครับ
จุดเดิมเหมือน F1S F1.5
เหมือนเมื่อกี้เลยฮะ เรียบร้อยครับเปปเปอร์แซงอามาเรียบร้อยแล้วครับ อาแรมโดนแล้วครับและมาอีกคันหนึ่งครับอาแรมจะโดนหรือเปล่าครับหมายเลข12ครับยุรนันท์โอลานประเสริฐครับขอมามีแจมหน่อยฮะ
เอา <laughs>
ยุรนันท์กดดันนะฮะพิทักษ์อยู่สุขครับ นี่ครับโคคาโคล่าครับไหลน้ำตาลนะครับซีโร่ โดนเจ้าเปปเปอร์ PTT แล้ว
แล้วเดี๋ยวมาดูโอลาน
โอลานมาอีกคนแล้ว
โอลานกับกำนันแรม
โอ้โห โอลานมาแล้วโอลานกับกำนันครับยังไงครับ เอา
เอ้ย
อา
อา ก็
ครับเป๋ไปเป๋มาเลยครับอา ยุรนันท์นี่หลบให้ฮะดูนะพี่โมดูจังหวะนี้นะครับ
นี่ครับ
อาปีตกไปเห็นไหมฮะ
ไปลุยนิดนึงครับ
ยุรนันท์หลีกเลี่ยงกับปะทะฮะ
ครับ
ดีครับดีครับยังกลับมาได้ครับ นี่ครับยุรนันท์ครับกลับมาได้ครับเดอะฮับ
The Hub ครับเวิร์กช็อป
อ้าวเฮ้ยผู้นำ
นี่แหละครับเริ่มใกล้แล้วฮะ
ทำไม เจษฎาเข้ามาชิดขนาดนั้นน่ะ
แน่นอนครับสองรอบกันอย่างที่คุยกันไว้
ฮะเดี๋ยวมีรถช้าครับนี่รถสเตฟานอยู่ด้านหน้านะครับสเตฟานต้องหลบให้แล้ว นะครับ รอบสุดท้ายครับพี่น้องครับรอบสุดท้ายเจ้าเกลครับ TTW โอ้โหดูครับมาแล้วครับเจษฎาครับ เจษฎาครับไหลเข้าไปครับ พยายามใช้ความไหลเข้าไปโยนสไลด์เข้าไปครับ
แต่ทั้งคู่เนี่ยจะสังเกตได้ว่าสไตล์การขับเขานิ่งนะ
ผมว่าในโค้งเขาเร็ว
นะฮะ
กว่าเกลนะครับเพราะว่าดูจากเวลาที่เขาทำได้นะครับเอาแล้วครับสู่ทางตรงแล้วครับ
สู่ทางตรง300 เมตรสุดท้ายระหว่างธนศักดิ์โชติ TTW กับเจษฎาบำรุงศิลป์และก็แน่นอนครับเป็นการชูมือ ดีใจของธนศักดิ์โชติครับ the winner ครับ
โอ้โห เฮียบุ้งเฮียบุ้ง เฮียบุ้งจูนเนอร์
อันดับ2 เจษฎาบำรุงศิลป์และอันดับที่3ศิรเมธทั่งสุธีระนนทกุล เอาครับเริ่มทำการสตาร์ทนะฮะ ในรุ่นของ C38 Mitsubishi Racing Car นะฮะวิสิพงษ์ชาดา ตัวหัวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วฮะตามมาด้วยประธานมาพบสุข แล้วก็หมีบางกรวยนะฮะทัศนัยนุ่นแก้ว ชาวสาวกมิตซูบิชินะจับตาดูกันให้ดีนะ เขาบอกว่า Evolution นี่เป็นอะไรที่น่าดูนะอยู่ในสนาม circuit นี่ประธานมาพบสุขตามมาก่อนนะฮะ ครับชุดทางตรงมาแล้วฮะชุดทางตรงมาแล้วครับวิสิพงษ์ชาดาครับ high boost เลยครับ high boost ครับทางตรงฮะประธานมาพบสุขครับอยู่วิ่งอยู่ในคลาสเดียวกันด้วย open ขับเคลื่อน4ล้อโอ้ เก่งเซอร์วิสมาจากไหนครับ ซูบารุ2คันมาแล้ว
สุดนี่ฮะตัดไปกลุ่มแล้วครับ
นี่กลุ่มมาแล้วครับกลุ่มประมาณกลุ่มที่10 ครับ
นี่ฮะ 6 7นะฮะ8ฮะอันดับ8 9 10 11นะครับมาครับมาแล้วฮะ
นี่ กลุ่มนี้ดีกว่ามา
นี่ฮะมาเพียบเลยฮะเอาแล้วครับนี่ครับหมายเลข 6 7 ครับ
ผีวัดพิมพาเรือ
ยังไงฮะพี่โมอ้าว ไปแล้วครับ หาลายของตัวเองครับ1161 นี่อันดับ7 ครับสุริยาทองอินครับซูเปอร์
161 สุริยาทองอิน
NA ครับ นี่ครับตามมาด้วย6 7ครับเอาโดนโอบนอกครับฉลามแนะนำไปแล้วครับฉลามขอแรงหน่อยฮะไม่ยอมครับ6 7 สปินขึ้นมาครับไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับโอ้โหฉลามรถหล่อจริงๆครับ
Body เบาครับต้องบอกว่า body คันข้างหน้านี่เบากว่าเพราะว่าแลนเซอร์ที่เป็น EX เนี่ยน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ
แล้วครับนี่ครับเป็นไงครับนี่ครับซูบารุครับนี่แหละครับที่ตามหาครับอยู่ไหนครับ
รู้แล้วใครขับไป
โอ้โหรู้แล้วครับ ผมรู้แล้วครับว่าใครขับรถคุณครับคุณเก่งครับ มา เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับเก่งเซอร์วิสนะครับนี่รถของเก่งนะครับ
นี่กลุ่ม 7 8 9 10 ปันนี่อ้าวขึ้นไปแล้วครับเอกชัย
กลุ่ม 7 8 9 10 แล้วครับ รถแรงรถแรง
ขึ้นมาได้อีกหนึ่งอันดับก็เท่ากับว่าอยู่อันดับที่ 8
เขาไล่ขึ้นมาครับไล่ขึ้นมาครับ415นี่นิติพงศ์ครับนิติพงศ์หนีอยู่ครับไล่กดดันหมายเลข9สุดครับ
มิตซูบิชิกับซูบารุแน่นอนครับเอามา
ครับ อนิวัฒน์ขัดเกาครับอนิวัฒน์จะไปขัดให้เขาแล้วครับอนิวัฒน์กำลังไปครับไปเกาให้เขาครับอนิวัฒน์กำลังไล่ขัดเกาครับไปแล้วครับไปแล้วครับดูครับโอ้โห
เอามา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วซูบารุครับซูบารุซูบารุดีครับซูบารุดีครับอีโวตามครับอีโวไม่ยอมครับอีโวไล่บี้มาแล้วครับอีโวครับไปขัดเกาฮะเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูครับดูจังหวะนี้ครับDST ฮะโอ้โหไม่ได้มาครับเรือธงก็เจอเรือเล็กกันหน่อยครับ
โอ้โห
มาแล้วครับรอบสุดท้ายครับพี่น้องครับรอบสุดท้ายครับเรือธงกับเรือเล็กครับเรือธงหนีครับหมายเลข20ครับหมายเลข20ครับวิสิพงษ์ชาดาครับ open เหมือนกันครับ open เจอ open ครับเวลาโอ้โหเฮ้ยประธานมาพบสุขเวลา1นาที12นะครับโอ้โหเบสครับสุดยอดฮะ นี่ครับมาจูที่1ครับที่1 มาเจอแล้ว
กำลังไล่นอกรอบ
เอาแล้วครับตัวแปรครับ3คันข้างหน้าครับเป็นรถช้าครับแล้วประธานมาพบสุขครับเข้าสู่ S1 ครับกดดันวิสิตพงษ์ชาดาขอแหวกขึ้นมาครับรถช้าหลบได้ไหมหลบไปแล้วครับเข้าสู่ S2 ครับนั่นมันรอบสุดท้ายแล้วครับมารอบสุดท้ายแล้วครับมาครับประธานมาพบสุขเฮ้ยเอาแล้วพี่โบเอายังไง
มาดูอีกสองคง เอาติดรถผู้หญิงด้วย
เฮ้ยหลบให้อยู่หลบให้อยู่เอาแล้วครับแหวกซ้ายแหวกขวา
เรือโทของวีพี เฮ้ยไฮบูทไฮบูทไฮบูท
เฮ้ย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 
นิดเดียว
โอ้โห
ครับอันดับที่1ครับวิสิพงษ์ชาดานะฮะจาก VP 32อันดับที่2ครับประธานมาพบสุขกับบ้านเรือเล็กอันดับที่3ครับทัศนัยนุ่นแก้วอันดับที่4ครับเอกชัยตั้งวานิสวัสดิ์ เกียรติยศศักดิ์ศรีมิตรภาพมีครบจบที่นี่ Toyota Isuzu One Make Race 2021 พร้อมเปิดรับสมัครนักแข่งสายเลือดใหม่ที่มีใจรักมอเตอร์สปอร์ตความทัดเทียมวัดใจกันโค้งต่อโค้งเตรียมฝีมือใส่ racing suit แล้วก้าวสู่ฤดูกาลใหม่ไปพร้อมกันสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท Far East United Motorsport โทร 0891822188 ในเวลาทำการและเวทีความเร็วแห่งนี้จะเป็นของคุณ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงล่าง เก่งซิ่งเก่งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทยที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางอีซูซุวันเมกะเรสทุกท่านนะครับในนามของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับก็ขออำนวยพรนะครับให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะครับช่วงนี้นะครับก็โควิดก็เริ่มมีการแพร่ระบาดบ้างนะครับก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับใส่หน้ากากนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับให้ปลอดภัยนะครับจากโรคร้ายทั้งหลายนะครับพบแต่สิ่งดีๆนะครับเจอกันปีหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับการแข่งขัน Isuzu One Make Race นะครับในปีคศ 2020 ก็ได้แข่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ 4 5 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของการแข่งขันในปีหน้าอยากเรียนท่านผู้ชมครับว่า ความเข้มข้น ความสนุกความเร้าใจ และรวมถึงรถยนต์ที่เป็น All New Isuzu D-Max โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเครื่องยนต์ 3.04 JJ3 ที่จะมาทำเป็นรถแข่งอย่างเต็มตัวมากขึ้นนั้น อยากเรียนเชิญติดตามชม ทั้งนี้นะครับการแข่งรถยนต์ในส่วนของงาน Isuzu One Make Race เราแบ่งออก2รุ่นครับ รุ่นแรกก็คือในส่วนของ 1.9 One Make Race และก็ส่วนที่ 2 ครับก็คือเครื่องยนต์ 4JJ3 3.0 ไปแข่งไว้ในรุ่น Isuzu Super Full Race การแข่งขันที่ใช้ความสนุกแล้วก็มีความเป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับนักแข่งด้วยกัน โดยฝากเรียนท่านผู้ชมนะครับ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนักแข่งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ติดตามชมการแข่งขัน Isuzu One Make Race ทาง New 18 ครับ
สวัสดีครับ ผมอ้นประกรณ์ธรรมโชติขับเบอร์ 15 จากอีซูซุวันเมกเรสบุญยางชลบุรีครับ ได้แชมป์ดิวิชั่น 1 ปี 2020
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับนักแข่งที่ได้แชมป์ประจำปี 2020 นะครับในรุ่นของ Isuzu One Make Race กับอ้นประกรณ์ธรรมโชติสวัสดีอ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้นครับปีนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันที่ผมว่ามันเขาเรียกว่าหนักหนาสาหัสกันสำหรับ นักแข่งแล้วก็รถแข่งคือมันแข่งกัน ติดต่อทุกเดือน
ครับ
แล้วก็หนึ่งสนามเนี่ย2 race แข่งขัน
ครับ
สมรรถนะของรถอีซูเป็นยังไง
ดีเยี่ยมครับดูแลรักษาง่ายครับ
ปีนี้เราแข่งกันหนักขนาดนี้เนี่ยมันต้องรื้อทำนู่นทำนี่อะไรกันเยอะไหม
ไม่เยอะครับดูเบรก กับเซ็ตช่วงล่าง
เบรกนี่เสื่อมไปอ้าวก็เปลี่ยนผ้าเบรก
ครับ แล้วก็ยางล้อ
ยาง แล้วเครื่องอ่ะ
เครื่องไม่ต้องไปดูเลยครับ <laughs> อีซูซุสุดยอดครับ
1.9 เนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่ามีสมรรถนะของตัวรถสูงน้ำหนักเครื่องเบา handling สำหรับการเลี้ยว
เลี้ยว ก็ขับง่ายๆนะครับไม่ยาก
ในส่วนของการ maintenance ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอันนี้ค่าใช้จ่ายแล้วนะเป็นยังไง
น้อยมากครับเพราะว่าเครื่องยนต์เราก็ไม่ต้องไปดูแลแล้วครับ ก็ดูแลแค่เบรกยาง แล้วก็น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะ จบแล้ว
ครับผม
เอากันง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับรถแข่งของ Isuzu One Make Race ในส่วนของกว่าจะได้การเป็นแชมป์ปีนี้ยุ่งยากไหม
ชุ่มเหนื่อยครับเพราะว่าขับเคี่ยวกันมาทุกสนามครับ
แล้วก็ในการที่จะได้เป็นแชมป์เนี่ยพี่รู้ว่ามันเหนื่อยแล้วก็การดำรงไว้ คิดว่าเราจะทำยังไงให้เราได้เดินต่อไปเรื่อยๆ
ก็ รักกันอยู่ด้วยกันแบบ เข้าใจกัน
คือครอบครัวนะ
เป็นครอบครัวครับ
นี่คือนักแข่งอีซูซุ One Make Race แล้วก็แชมป์ปีนี้ครับประกรณ์ธรรมโชติขอบคุณครับอ้นครับขอบคุณครับ
I hunger for those golden times.
Toyo Tires.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
คลิป by เมกะทายแต่งครบจบเรื่องแม็กยาง เซ็ตช่วงล่างเก่งซิ่งเก่งสวย กระบะแข่งกระบะคอก แต่งได้ตามงบที่คุณประทับใจ คลิป by เมกะทายย่านมินบุรีหนองจอก ขอให้บอกเราจัดให้ครบ Nitto Racing Performance เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด Nitto Racing Performance รับประกันคุณภาพ ราคาคนไทยที่คนวัยแรงเอื้อมถึง
กำมือขึ้นแล้วเตรียมหมุนพวงมาลัยแล้วหักเลี้ยวเหยียบคันเร่งมาดูช่วงสุดท้ายของรายการ Spicy Freeway และ Auto World Record รอคุณอยู่ค่ะ
เอาครับไฟแดงดับลงครับพี่โมครับ
ดับแล้วครับเอกสิทธิ์นำแสงผาณัฐวุฒิพึ่งพรหมณัฐพงษ์เหลาคมครับออกตัวแล้วครับในรุ่นของ 47-2 Racing Truck ครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงครับ
ดูครับมาครับขับป้อมครับเรียบร้อยครับขับป้อมพยายามจะแซงหลบออกหลบนอกครับไม่ได้ครับพี่โมครับโอ้โหนี่ฮะนี่ครับผู้นำครับเข้าสู่ S1 ครับบิดเข้ามาครับดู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 นี่ฮะดูจังหวะนี้ครับโอ้โหอันดับ
หัวเดียวบอกไม่สนใจแล้วคุณลด
มา
cab ใช่ไหม
ใช่ครับ
balance ดีกว่าใช่ไหมผมหัวเดียวแต่ผมจะแพงดิสให้ดูนะหัวเดียวก็เสียวได้เอาละเว้ย
ใช่ครับ ขับดีนะครับ SY ขับดีมากครับบอกก่อนเลยครับหมายเลข5คันนี้ มีอะไรเกิดขึ้นครับหมุนครับ
ภาพช้าอะไรเกิดขึ้น ไตรตันครับ
อ๋อเจเทิร์นครับครับนี่ครับผู้นำครับกลับมาในผู้นำ overall อีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข87นะฮะ
จูนไปอ้าวมี SC เกิดอะไรขึ้นครับมีรถ
โอ้มีป้าย SC ครับมีป้าย
safety car ครับ
SC ขึ้นมาครับหมายความว่า safety car ต้องออกมาครับ
ครับ
รถทุกคันห้ามแซงห้ามเปลี่ยนตำแหน่งครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดเหตุจากอะไรนะทำไมต้องมี safety car นะฮะ
นี่ฮะจังหวะนี้ครับใครครับ เน็ตแน่นนะฮะลุย
นะซุปเปอร์ทอยนั่นเองฮะเจ้านะสกุลโชคอุดมพรนะฮะ
ครับ รถไปเสียอาการครับผมยกมือขอโทษเพื่อนเลยฮะยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับว่าเดี๋ยว safety car ดับไฟแล้วฮะ safety car ดับไฟแปล้ว่าเดี๋ยว
เอาแล ว
ทำการแข่งขันกันต่อนะแถวตอนเรียงเดียว
แล้วมันเหลือแค่
single line เหลืออีก2รอบ
เหรอ โอ้โหตัดสินกันแล้วรอบนี้แล้วล่ะ
เหลือแต่รถแข่งแล้วเรียงแถวไว้ดีตอนเรียงเดียวครับ
เอาแล้วครับ single line ครับ
single line
single line ครับ แซงกันได้ต่อหน้าเส้นนะครับพี่น้องนักแข่ง
จับตาดูให้ดีนะฮะจับตาดูให้ดี
ดูนะฮะ ท่านอื่นๆดูด้วยนะครับ เล็งแล้วครับชูดออกมาแล้วครับจะแซงกันได้ต่อหน้าเส้นเท่านั้นไปแล้วครับเอาแล้วครับแล้วเข้ารอบสุดท้าย
หน้าเส้นครับไปแล้วครับ รอบสุดท้าย
โอ้ยพี่หมอเริ่มใหม่
เอกสิทธิ์นำแสงผาณัฐวุฒิพึ่งพรหมจักรพันธ์วรรณรัตน์ณัฐพงษ์เหล่าคมวรรัตนรัตน์
โอ้โห ตัดรอบไปรอบนึงครับมากลับมาสู่รอบนี้ครับรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายทุกคนก็ชิดกันเข้ามาครับ ผู้นำนี่อยู่ Open ครับ ผู้ตามอยู่ class A นะครับ ซึ่งก็คนละคลาสกันนะครับ แต่ว่าโอ้โหเขาไปบี้กันนะฮะ เข้ามาอย่างนี้ครับ
มีอะไรต้องใส่เต็มแล้วฮะ
ใส่เต็มมากครับนี่ครับ เร็วในโค้งครับ มาดูครับ SY ครับไม่ยอมครับแปะมาแล้วครับ แปะมาแล้วครับ มายูเทิร์นตรงนี้ครับ เข้ามาติดตูด
แล้วจะตัดใน
87 แล้ว 87 ว่ายังไง 87 ลงได้ไหม SY ออกรอบครับ
แล้วเหลือ
SY ตัดในได้ไหมตัดในได้ไหมตัดในได้ไหมมาดูตรงนี้ครับ
ไม่ได้ครับอย่างนี้ก็ต้องตามอย่างเดียวแล้วครับตามอย่างเดียว
มาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ครับพี่โมยังไงครับ โอ้โหนี่สิงกันมาแล้วครับ สิงกันมา สิงกันมาฉีกออกมาโอ้โห
เฮ้ยโอ้
ผลหน่อยครับ
ยอันดับที่1ครับเอกสิทธิ์นำแสงผาอันดับที่2ครับจอมสิงห์ของเราฮะณัฐวุฒิพึ่งพรม อันดับที่3จักรพันธ์วรรณรัตน์อันดับที่4ณัฐพงษ์เหลาคมและอันดับที่5วรรัตน์รัตนรัตน์
ช่วง Auto World Record ในสัปดาห์นี้ ทางรายการ Auto Spicy TV รถเด็ด จะพาไปย้อนตำนานซุปเปอร์คาร์ต้นตระกูลความเร็ว ความแรง และความแพง กลายเป็นมรดกตกทอดของแบรนด์ดังที่เหล่าผู้ชายทั่วทุกทวีปต่างถวิลหา ไปดูกันครับว่า 10 รุ่นรถตำนานที่เข้าขั้นนิยามซุปเปอร์คาร์ยุคแรก จะมีรุ่นใดบ้างที่ถูกบันทึกไว้บนโลกเราใบนี้ครับ รุ่นที่ 7 Ferrari 250 GTO ผลิตขึ้นในปี 1962 ถึงปี 1964 ในยุคนั้นมันเป็นรถยนต์สมรรถนะสูง ใครที่จะได้ครอบครองต้องได้รับการอนุมัติจากเอนโซ เฟอร์รารีผู้ก่อตั้งค่ายรถเสียก่อน ไม่ใช่จะมีเงินอย่างเดียวแล้วเดินเข้าไปซื้อ ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน เจ้า Ferrari 250 GTO ก็จะอยู่ในระดับไฮเปอร์คาร์กันเลยทีเดียว ตลอดสายพานการผลิตจะมีออกมาเพียงแค่ซีรีส์ 1 และซีรีส์ 2 ที่มีการปรับแต่งตัวถังเพียงเล็กน้อย รวมๆแล้วผลิตออกมาแบบจำนวนจำกัดเพียงแค่ 39 คันเท่านั้น คิดดูแล้วกันครับใครที่มีเจ้า Ferrari 250 GTO จอดอยู่ในบ้านอย่างสง่างาม เขาคนนั้นจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา ถ้ามีการขายมรดกชิ้นนี้ครับ รุ่นที่ 8 Jaguar E-Type ผลิตขึ้นในปี 1961 ถึงปี 1970 รถทรงสปอร์ตที่ทรวดทรงมีเสน่ห์แห่งยุค 70 ด้วยเส้นสายโค้งเว้าบนตัวรถ ดูอ่อนแอนเซ็กซี่ไม่เบา ตลอดการผลิตร่วม 10 ปี มียอดการจำหน่ายไปร่วม 70,000 กว่าคัน ก็เพราะสมรรถนะความแรงไม่เป็นรองใคร 265 แรงม้า จากเครื่องยนต์แถวเรียง 6 สูบคาร์บูเรเตอร์ 3,781 ซีซี ก็สามารถทำ top speed ได้ถึง 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นับได้ว่าเจ้าจากัวอีไทรุ่นนี้ คือยนตกรรมสุดคลาสสิกของอังกฤษ ที่นักเลงรถทั่วโลกต่างควานหาเพื่อการสะสมครับ ครบความเด็ดทุกเรื่องรถและมอเตอร์สปอร์ต ในสัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันต่อ Auto Spicy ทีวีเด็ด มีให้คุณได้ชมกันทุกเที่ยงตรงวันอาทิตย์ ทางช่อง 18 แห่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ